สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับผม ShopperKung ครับวันนี้ก็กลับมาไม่ได้ต่อเกมอะไรแต่ว่าเป็นเกมอีกเกมหนึ่งบน PS3 กับสุดยอดเกม Fighting กับ Tekken นั่นเองฮะซึ่งอันนี้จะเป็น Tekken ภาค Revolution ใช่ไหมรู้สึกใช่ไหมผิดนะเดี๋ยวนะขอกดดูก่อน ไหนขึ้นโอเคนะเป็น Tekken Revolution นะฮะนี่ฮะ ซึ่งเป็นเวอร์ชันดาวน์โหลดของ Tekken นะซึ่งสามารถโหลดได้ฟรีฟรีนะฟรีจริงๆบอกตรงเป็นรูปแบบฟรีได้ทุกโซนนะลองไปหาดูถ้าใครที่มี PS3 ลองเข้า PSN ของตัวเองแล้วก็ลองหาดูนะฮะ ซึ่งอ่ะผมจะเล่นในโหมด Arcade นะฮะโอเค ซึ่งก็แน่นอนว่าเป็นตัวฟรีก็มีข้อเสียคือตัวละครมาไม่ครบนะซึ่งถ้าอยากได้ตัวละครครบก็ต้องซื้อเอา <laughs> นะฮะโอเคซึ่งผมก็จะเล่นเป็นใครเดียอันนี้ก็อสึกะก็หน้าอกใหญ่ดี ผมชอบลิลิธอ่ะคุณหนูแบบ สวยเลิศเชิดหยิ่งอะไรเงี้ย ลิลิธแล้วกันฮะโอเค ผมจำท่าลิลิธไม่ได้นะบอกไปไว้ก่อนเพราะผมชอบเล่นหัวหลานมากกว่า
Get ready for the next battle.
Get ready for the next battle เนี่ยตัวละครคือตัวละครมันก็มีแต่ว่ามันไม่ยอมใส่มาต้องไปซื้อเอาเองอะไรเนี้ย ถ้าใครชอบตัวไหนก็ซื้อเอาแล้วกันนะก็ดีคือมันมีข้อดีอย่างหนึ่งคือชอบตัวนี้ก็ซื้อตัวนี้จะไม่ต้องซื้อตัวอื่นอะไรเงี้ยมันไม่จำเป็นอะไรเงี้ยซื้อเฉพาะตัวนี้ตัวเดียวอะไรเงี้ย
Wir müssen aufpassen.
เป็นผู้หญิงนะบอกไว้ก่อนคนเนี้ยอย่าหลงรักเขานะ อะไรเงี้ย จะเล่นไงลืม S S ยังไงวะ S เจ้า เตะหน้าสะบัดเลยทีเดียว เสย โตะมา อัพเจ้าจำท่าไม่ได้แล้วกระโปรงเปิดหมดตรงนี้ เตะเตะเตะหน้าหัน กดมั่วก็เตะถูก ปั่น อ่ะ S S S นี่ S เอาไม่โดน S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  นี่โอ้ย หน้าสะบัดหน้าสะบัดอย่าพึ่งโตะเตะ หลังแอนลูกเตะมหาชนอีกแล้วใช่ไหม <laughs> ลูกเตะมหาชนลูกเตะมหาชนเตะสไลด์พื้น <laughs>
You win.
ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะคือผมก็เป็นคนที่ไม่ค่อยถนัดเกม fighting นะใครที่
Get ready for the next battle.
น่าจะติดตามผมก็ติดตามผมบ่อยๆก็น่าจะรู้ว่าผมไม่ถนัดเกม fighting นะเพราะงั้นไม่ต้องมาหวังว่าเห็น combo ทิศดาบาตาไทยเตะ10คิดอะไรไม่มีทางติดไม่มีทางผมไม่มีทางเห็นนะขออภัย ไม่ต้องมาขอไม่มีทางไม่ได้เห็นหรอก S S โตโอ้โหโดนหน้าสะบัดหน้าสะบัด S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  ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา S เอาจะโอบิดชิมครีมจุ่มนมเหยียบนมพอดีเลย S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  มัวแต่มองใต้กระโปรงฉันละสินะอีพวกผู้ชาย S S S โอ้เจ้าโอ้ยอุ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 ้ย S เตะหน้าสะบัด S S โอ้ย S โอ้ ม้วนหลังเลยทีเดียว อือหืออือหืออือหือโอ้ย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  โอเคปิดคลิปมันไม่ใช่ละ ไฟ is เฮ้ยจะโดดเตะ is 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 ไม่โดนอุ้ยหน้าสะบัดโอ้ย เตะเตะเตะเสยโชว์กระโปรงโชว์กางเกงใน เตะหน้าหงาย เตะขาแต่หน้าหงายคือนะไม่ได้สอยคางเลยเตะขาแต่หน้าเงยขึ้นไปอ่ะ ตลกดี ดีก็อย่าลืมนะเกมนี้โหลดฟรีนะฮะแนะนำว่าให้ไปโหลดกันนะฮะ
アリサです。よろしくお願いします。
อลิซาค่ะน่ารักจริงๆอ่ะคนนี้ เป็นหุ่นยนต์กูก็เอาอ่ะจังหวะนี้ ซ้ำได้ก็โอเคเฮ้ยไม่พูดไม่ขอไปพูดไม่สุภาพนะขอไป ลืมไปซะต้องผู้ชมลืมน้องๆท่านผู้ชมลืมไปซะผมพูดอะไรเมื่อกี้ลืมไปซะโอเคนะ ไม่ลืมเหรอเดี๋ยวมาส่งลิลลี่ไปกระทืบไม่เนี่ยเตะ perfect เตะสะบัด <laughs> เตะสไลด์เลยทีเดียว มาโอ้ยโอ้ยหัวน้องน้องหัวน้องหัว perfect นี่ซึมได้ trophy เลยทีเดียว ฮึ จะโอ้ยจะโอ้น้องหัวน้องโอ้ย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  น้องระวังหัวน้องด้วยพี่กลัวหัวน้องเฮ้ยซึบนี่เสยเตะเอาไม่โดน เตะ เตะมา โอ้ยจะโชะกวาดล่างโอ้ยเเนี่ยเตะขาเตะขา อะไรนะคือใครที่เล่นเกม fighting จะรู้นะคือเวลาจังหวะที่เลือดใกล้หมดเนี่ยจะพยายามเตะขากันเพราะมันจะกันไม่ได้ ใช่ไหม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  พอนะ เฮ้ย
I'm going for the gold.
จะมาเอาชัยชนะให้ได้อะไรเงี้ย เราวันไฟ ไฟไฟเลยอย่างงี้ไฟไฟไฟอุ้ยโดนเตะเอวหักเอ้ยเสยเอ้ยนี่ combo กูเจอ combo แล้วอุ้ย เจออย่าเบาร่าดิอุ้ยอุ้ยอุ้ย เอ้ย เอ้ยถีบหน้าหันเตะขาพับเตะเตะขาพับ วิธีง่ายสุดในการเก็บเลือดเรือคือเตะเตะล่างนะอย่าลืมไปใช้กันได้สูตรผม เตะ เตะเตะงงงงดีงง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 ดีงงงงงดีงงดีเอางงงงงเชยเฮ้ยเชยเชย perfect perfect เสยคางเจอส้นสูง ไปละแหมคนนี้สวยจังผมชอบเนี่ยลิลิทนี่ผมชอบนะเนี่ย เจอไอ้หื่นแล้วเจอไอ้ไบอันเคลนดิกใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ย เห็นไหมว่ากล้ามกูเป็นไงก็เป็นกล้ามนั่นแหละ <laughs> จะพูดทำไม ไฟ ไฟไฟไฟแล้วไฟแล้วไฟแล้วไฟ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  ไฟนี่ combo เลยมึงกดมั่ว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 ก็โอ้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 ยตบ ต่อยผู้หญิงต่อยผู้หญิง มีสลวยเลยนะ มา ไฟแล้วจะไฟจะไฟจะไฟอุ้ย เตะผู้หญิงเหรอ เตะเสยเสยคางเตะไม่โดน เนี่ยอย่าเสยผู้หญิงดิแน่จริงแน่จริงแน่จริงอย่าสู้สิแน่จริงอย่าสู้สิอย่าสู้อย่าสู้สิ อุ้ยกระโปรงกระโปรง จะตีลังกาทีระวังกระโปรงหน่อยนะจ๊ะเข้าใจไหมลิลิต ไปสตีฟนะ สตีฟ คือผมก็ชอบเล่น Tekken นะแต่ว่าไม่ถนัดเล่นอะไรเงี้ย เพื่อนผมมีคนนึงชอบนะไอ้วินน่ะจำได้ไหมเล่นกันดั้มด้วยกันนะที่เช่นก็อตเล่นก็อตกันดั้มอ่ะ ชอบนะเดี๋ยวอาจจะพามาเล่นทีหลังก็ได้อะไรเงี้ย ได้ไม่โดนโดดนะไม่โดนเฮ้ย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 เตะไข่หัก ฉันจะหยาบคายขึ้นเรื่อยๆไม่ขออภัยจริงๆคือมันก็ไม่ได้หยาบคายมากนะผมว่าคือถ้าผู้ชมไม่ชอบก็บอกนะขออภัยถ้าไม่ชอบให้ผมพูดเยอะแยะเลยโอ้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 ยอย่าม้วนม้วนม้วนเจ้าโอ้โหโอ้โหโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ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 อุ้ย อะไรอุ้ยโอ้โหเจ็บเนี่ยเตะโอ้ย กวาด กวาดขาอ่อนฉันไม่ได้ ไฟนนลาวไฟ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 แล้วไฟไฟไฟอุ้ยม้วนม้วนหลังเลยทีเดียว กวาดล่าง ไม่โดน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 อุ้ยอุ้ยกระโปรงโอ้โห โอ้โหเมื่อกี้เห็นชัดๆเลยอ่ะเมื่อกี้ชัดเลยนะเมื่อกี้เห็นไหม สีขาวอ่ะ งั้นต่อไปเฮฮาชินะเฮฮาชินี่รู้สึกว่าเฮียแกนภาคใหม่จะไปกินยาอะไรนะทำให้กลับมาเป็นหนุ่มอีกครั้งใช่ไหม แม่งก็หากินได้เรื่อยๆเนาะ รอวันไฟแล้วไฟแล้วไฟแล้วมันทำไงไอ้พุ่งๆเร็วๆนะ ไอ้จับบิดชิมทีมจุ่มนมอุ้ยหล่นต่อ combo ต่อ combo เจ้า เตะกวาดล่างเตะเสยถีบไม่โดนอุ้ย เอ้ยถีบถีบอุ้ยอุ้ย กวาดล่างกันได้อีกโอ้โหเก่งเกินไปละ เก่งเกินไปแล้วเก่งเกินไปแล้วเก่งเกินไปแล้วขาวโอ้โหเห็นชัดเจนจริง ไฟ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  ไฟอุ้ย โดนอุ้ย เตะล่างไว้ก่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ยสามฮิตสามฮิตเหรอสามฮิตเหรอสามฮิตเหรอเตะขาพับอุ้ยโอ้ยโรยงับหลับโอ้ยโอ้ย อย่าเตะขาพับดิแน่จริง เตะขาพับ <laughs> บอกมันจะเตะเราเตะเองกูเตะได้คนเดียวนะเว้ยขาพับเนี่ยขาพับ เตะไข่เตะไข่ <laughs> เจอส้นสูงเข้าไปเป็นไงเรียบร้อยจ้ะสวยงามเซ็กแซ่
Get ready for the next battle.
ตัวสุดท้ายใช่ไหมเนี่ยออก้านะตัวสุดท้ายนั่นน่าจะตัวสุดท้ายแล้วเป็นบอสนะฮะ มาแล้ว เห็นไหมว่ากูมีงูจะ tentacle ก็ทีนี้แหละ เฮ้ยอยากเห็น tentacle ลีลิทมากอะ ไม่ได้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  กำลังจิ้นอยู่จะได้เพิ่งสู้ก่อนสู้ก่อนโอเค ไฟไฟไฟ ไฟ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  ไฟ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  ได้เรื่อยๆ combo unlimited combo โอ้ยโอ้ย ตบหน้าหัน กดไปแล้วไม่รู้เมื่อกี้กดมั่วบอกไว้ก่อนว่ากดมั่วกดมั่วมั่วเหยียบเหยียบเหยียบเลยเฮ้ยเอสเฮส เฮสโอ้ยโดนเข้าไปหนึ่งดอกถีบเสยสับ ทำไมรู้สึกตีบอสง่ายจังวะ <laughs> แช่แว็บ ไป เคลียร์ arcade นะแล้วโอเคฮะก็จบกันไปนะกับอันนี้ผมขอเอาแค่นี้แล้วกันเพราะผมไม่ถนัดเกม fighting นะฮะ ก็ได้ trophy เป็น Arcade Master มานะโอเคก็อย่าลืมนะเกมนี้เป็นเกมอะไรนะ Exclusive รู้สึก Exclusive ของ PS3 นะก็เป็น Tekken Revolution นะลองไปหาได้ใน PSN นะฮะก็ รู้สึกว่าคนสร้างเกมเขาชื่ออะไรโปรดิวเซอร์เกมจำชื่อไม่ได้นะคือเขาบอกว่าเขาว่าจะ port ภาคเนี้ยไปลง Vita เหมือนกันแต่ว่าอยากให้ไอตัวยอดดาวน์โหลดของตัวเนี้ยให้มันได้สูงๆก่อนแล้วจะไปลง Vita ด้วยถ้าใครเล่น Vita ด้วยอยากเล่นบน PS3 ด้วยก็ไปโหวตกันนะครับอย่าลืมเอ้ยไม่ใช่ไปโหวตไปดาวน์โหลดกันโอเคนะก็เจอกันใหม่พหน้าครับที่ชอบกด like Subscribe favorite แล้วก็แชร์เช่นเคยโอเคเจอกันใหม่พหน้าครับสวัสดีครับผม เตะสวยเนี่ยนั่งเกงในขาว โอเคพอละไปละ